มะละกอฮอลแลนด์นะครับ ต้นเตี้ยครับ ออยู่กับพื้นเลยนะครับ เริ่มติดลูกตั้งแต่เข่ามาเลยนะครับ ลูกดกสีสวยนะครับ สีสวยรสชาติได้ครับ ชิมแล้ว ขนาดลูกกำลังพอเหมาะเลยครับ ขนาดลูกเหมาะมากเลยครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวสวนครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงเรื่องการเพาะมะละกอนะครับ ให้ ได้ต้นสมบูรณ์แล้วก็โตเร็วครับ ก็เหมือนในต้นคลิปอะครับ ที่ผมปลูกไว้แปลงที่แล้วดกมากเลยครับ แล้วก็มะละกอต้นใหญ่สมบูรณ์ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่า เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินเลยนะครับ เตรียมดินไปเพาะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูดินครับ นี่ครับ อันนี้เป็นดินที่ผมเตรียมเอาไปเพาะมะละกอครับ จะเป็นดินอยู่ริมคลองครับ ที่พื้นที่ที่ น้ำท่วมหรือว่าติดคลองครับ อันนี้น้ำมันแห้งครับ คลองน้ำแห้งครับ ช่วงแล้ง ช่วงแล้งแรงมากครับ อันนี้ดินจะเป็นดินอยู่ใกล้ๆกอไผ่ครับ อยู่ริมคลอง ก็จะเอาดินแบบนี้ครับไปเพาะ ไม่ต้องมีส่วนผสมอะไรเลยครับ เพราะว่าดินแบบนี้สมบูรณ์มากครับ ธาตุอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ จะสังเกตว่าจะมีพวก มีเมล็ดงอกนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ขนาดพวกเมล็ดหญ้าเมล็ดอะไรงอกก็ ยังสมบูรณ์มากครับ ก็ถ้าเราเอาไปเพาะมะละกอก็ จะโตเร็วครับ แข็งแรง ผมก็จะเอาดินแบบนี้ครับไปเพาะ ดินค่อนข้างฟูครับ เพราะว่ามี พวกซาก วัสดุ ที่ผุ พวกใบไม้พวกอะไรที่ผุนะครับ ดินแบบนี้ครับไปเพาะโตเร็วครับ แล้วก็เทคนิคการเพาะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงครับ ผมจะเตรียมดินไว้ครับ ครับสำหรับ อุปกรณ์แล้วก็วัสดุที่ต้องใช้ครับ ผมก็จะใช้ถุงถ้าเราปลูกเร็วครับผมจะใช้ถุงเบอร์ ถุงร้อนนะครับ ขนาดสามคูณห้า สามครึ่งครับคูณห้า ก็ จะประมาณขนาดนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะตัดมุมตัดมุมถุงสองด้านครับ แล้วก็ปาดตรงกลาง ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าน้ำจะระบายได้ดีนะครับ เวลาเราใส่ดินไปแล้ว เพราะว่าเราเราใส่ดินไปแล้วนะครับ ก้นถุงเขาจะพับตรงนี้ครับ เราเจาะตรงนี้บางที อาจจะไม่เพียงพอ เราจำเป็นที่จะต้องปาดตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี้ครับ แล้วเขาก็จะระบายน้ำได้ดีครับ ตรงกลางน้ำจะไม่มีขังครับ แล้วก็ มะละกอจะงอกได้ดีครับ แล้วก็อุปกรณ์อุปกรณ์ที่จะกรอกดินนะครับ ครับ อันนี้ถุง อุปกรณ์อุปกรณ์ที่จะกรอกดินผมจะใช้เป็นท่อ พี วี ซี ครับ ถ้าถุงขนาดสามครึ่งคูณห้าถุงประมาณนี้ ผมจะใช้ท่อประมาณท่อ พี วี ซี นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็มาตัดเฉียง ตัดเฉียงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะใช้กรอกดินครับ จะง่ายครับ เพราะว่าขนาดเขาจะพอดีกับถุงครับ ใช้เวลากรอกไม่นานครับ ถุงหนึ่ง ตักสองสามทีก็เต็มแล้วครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ เคาะหน่อยนึงครับเพื่อที่จะให้ไม่ให้มี เอ่อไม่ให้ถุงเขาย่นนะครับ พอประมาณนะครับ อ่านี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ ตรงนี้ก็มีรูระบายน้ำครับ สองด้านแล้วก็ตรงกลาง ที่เราปาดไว้ จะ แบบนี้ครับจะระบายน้ำได้ดีครับ ไม่มีแฉะครับ เพราะมะละกอต้องไม่ให้แฉะนะครับ สำคัญเลยครับ เม็ดจะได้ไม่เน่านะครับ ครับ แล้วก็จะเอาไป เรียงไป ตั้งแล้วก็ใส่เมล็ดครับ ผมจะใส่ตะกร้าแบบนี้ แล้วก็จะเอาเมล็ดใส่แล้วก็เอา เอาดินกบอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นดินเพาะ ที่ผมเอาขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ มาจากคลอง เดี๋ยวดู ขั้นตอนการกรอกเมล็ดต่อนะครับผม แล้วก็วิธีการ เก็บตั้งแล้วก็รดน้ำ เพื่อที่จะให้มะละกอเรางอกดีนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ อ่านี่ครับ อันนี้เป็น เมล็ดมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ผมเก็บไว้เองครับ ผมจะปลูกแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เอง ผมไม่ได้ไปซื้อเมล็ดมาปลูก ก็จะ เก็บไว้เยอะครับ แต่อันนี้ก็จะแบ่ง แบ่งมาปลูก สำหรับการใส่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นดิน ดินที่เรา ใส่ถุงไว้นะครับ อันนี้ผมจะสาธิตทำให้ดูก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวส่วนที่ผมปลูกผมก็จะทำอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็สาธิตดูก่อน ก็ผมจะใส่ประมาณไม่เกินห้าเมล็ดนะครับ สามสี่เมล็ดแล้วแต่ นี่ครับ จะใส่แบบนี้เลยครับ ผมจะไม่ได้เอ่อไม่ได้แช่เมล็ดก่อน แต่ถ้าแช่ก่อนก็จะดีมากเลยครับ แต่ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้แช่ครับ ก็จะใส่เรียงให้ครบทุกถุงเลยครับ แล้วเราค่อยเอาดินมากบครับ ใส่ประมาณ สี่ห้า เมล็ดก็พอนะครับ เพื่อที่ว่า เวลาเขางอกขึ้นมา จะได้ไม่แย่งกันโตจนต้นเรียวต้นลีบนะครับ ถ้าใส่เยอะเกินก็จะแน่นเกินครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เผื่อไว้เรา คัดเพศตอนที่ต้นเขาโตด้วยครับ อาจจะได้ไม่ไม่ใช่พันธุ์เป็นต้นกระเทยทั้งหมด เราก็ต้อง เผื่อไว้คัดเพศด้วยครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ครับ อันนี้อันนี้สำหรับ ไว้ปลูกแล้วก็ เหลือเยอะก็ขายครับ ผมเน้น ปลูกเองขายเองนะครับ ไม่เน้น เคมีครับ ก็จะ เอาดินใส่ประมาณนี้ครับ ถ้าเราใส่ ใส่ครบหมดแล้วนะครับเราก็เอาดินกบบางๆนะครับ นี่ครับเอาดินที่เราเพาะแล้วครับ กบกบโรยกบบางๆ เขาจะได้ เวลาเรารดน้ำ ก็จะเม็ดเขาก็จะไม่ลอย ไม่โผล่ขึ้นมาครับ ครับ ก็จะกบบางๆแบบนี้ครับ นะครับ หลังจากเราได้แบบนี้แล้วเราก็ไป เตรียมที่ตั้งนะครับ ในแปลงหรือว่าที่เราจะเตรียมไว้ก็ตั้งไว้กลางแจ้งเลยครับอย่าไปตั้งในร่มไม้นะครับ เพราะว่ามะละกอจะงอกดี ในพื้นที่กลางแจ้งครับ ไม่ให้ร่มไม้ทึบนะครับถ้าร่มไม้ทึบ ไม่ค่อยงอกครับเพราะว่าดินจะเย็น ส่วนมาก ที่ผมเพาะผมจะเพาะกลางแจ้งครับแล้วก็เอาฟางคลุม ใช้ฟางคลุมหน่อยนึงครับแล้วก็รดน้ำเพื่อจะ เก็บความชื้นใช้ฟางคลุมบางๆครับ แล้วก็เพาะกลางแจ้งแล้วก็ ทำไมถึงให้เพาะกลางแจ้งครับเพราะว่า สังเกตดูนะครับว่าการที่เราเพาะกลางแจ้งอุณหภูมิในถุง หรือว่าดินจะค่อนข้างอบหรือว่าอุ่นนะครับ จะไม่เย็นเกิน ก็จะทำให้เม็ดเมล็ดมะละกองอกได้ดีครับเพราะว่า ข้างในในเมล็ดมะละกอเขาจะเป็นคล้ายๆเป็นไขเป็นน้ำมันนะครับแข็ง ก็ถ้าเจอ อุณหภูมิที่อุ่นๆค่อนข้างจะงอกดีครับ ก็ควรจะเพาะกลางแจ้งครับ หลังจากที่เราเตรียมแบบนี้เสร็จแล้วก็ไปลงแปลงเพาะได้เลยครับ แล้วก็คลุมฟางแล้วก็รดน้ำครับ เดี๋ยว ผมเพาะลงแปลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวมะละกองอกไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงอีกทีนึงครับผม สวัสดีครับ